สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆ ชั้นอนุบาลสามทุกคนค่ะ วันนี้เจอกับคุณครูเหมยนะคะ ในชั่วโมงเรียนศิลปะค่ะ ครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำงานประดิษฐ์เราจะมาทำการ์ดค่ะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนของวันแม่ ครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำงานประดิษฐ์ก็คือการ์ดวันแม่นะคะ เด็กๆอยากทำกันไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทำนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์แรกนะคะ คุณครูเหมยให้เด็กๆไปแล้วใช่ไหม ก็จะเป็นแบบฟอร์มการทำการ์ดนะคะ ของเด็กหญิงก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ของเด็กชายก็จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ นอกจากให้ใบงานนะคะ ให้แบบฟอร์มทำการ์ดไปแล้วก็จะเป็นดอกมะลินะคะ ที่คุณครูเหมยให้กับเด็กๆไปด้วยใช่ไหมคะ แบบนี้นะคะ ใส่ถุงให้เรียบร้อยเลย ต่อมานะคะเป็นสีค่ะ เด็กๆสามารถใช้ได้ทั้งสีเทียนหรือสีไม้แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นกรรไกร คุณเหมยเคยบอกหลายคลิปนะคะ ว่ากรรไกรเป็นอุปกรณ์ที่อันตรายนะคะ ถ้าเด็กๆจำเป็นต้องใช้กรรไกรนะคะ ให้อยู่ในความดูแลของท่านผู้ปกครอง และใช้อย่างระมัดระวังค่ะ วิธีการทำนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสีภาพการ์ดของเราให้เรียบร้อยนะคะ เหมยก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถใช้สีที่เด็กๆชอบ หรือสีที่คุณแม่ชอบก็ได้นะคะ ระบายให้สวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใบงานของเราก็จะมีเส้นขอบใช่ไหมคะเด็กๆ แบบนี้นะคะ เส้นปัก แบบนี้ ให้เด็กๆนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอยปัก ให้สวยงามนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ติดดอกมะลินะคะ เข้าไปที่ข้างในการ์ด แล้วก็เขียนคำอวยพรให้คุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆสามารถเลือกมุมที่จะติดได้เลย เขียนคำอวยพรให้คุณแม่ หลังจากนั้นนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมมอบการ์ดวันแม่ที่เด็กๆทำด้วยความรักนะคะ ให้คุณแม่ และก็ถ่ายภาพคู่กับคุณแม่ แล้วก็การ์ดมาอวดคุณครูเหมยกับเพื่อนๆในไลน์กลุ่มเราด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันนะคะ ครูเหมยก็ถือโอกาสอวยพรคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทอง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ